คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ เช้าวันจันทร์ เดินเข้าที่ทำงานด้วยความตั้งใจว่าจะเริ่มต้นวันใหม่ แต่พอเปิดคอมพิวเตอร์เท่านั้นแหละ กองงานก็ถาโถมเข้ามาเหมือนสึนามิ อีเมลเด้งไม่หยุด ไลน์จากหัวหน้าก็ส่งมาถามเรื่องงานด่วน เสียงโทรศัพท์ก็ดังไม่ขาดสาย เพื่อนร่วมงานก็เดินเข้ามาถามเรื่องไฟล์ที่ยังไม่ได้ส่ง แล้วในหัวเราก็เริ่มสับสน ตีกันไปหมด หัวใจเต้นแรง มือเย็น เหมือนร่างกายกำลังตื่นตัวเกินไปจนควบคุมไม่ได้ หลายคนบอกว่า ความเครียดคือส่วนหนึ่งของการทำงาน ใช่ครับ แต่ถ้าเราไม่รู้จักวิธีรับมือ ความเครียดก็เหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะส่งผลเสียทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และประสิทธิภาพการทำงานของเรา แล้วเราจะทำยังไงดี วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาฟัง สิบ วิธีจัดการความเครียดในที่ทำงานอย่างมีสติ เทคนิคง่ายๆ ที่ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ แต่ช่วยได้จริง และถ้าคุณลองฝึกใช้ในชีวิตประจำวัน รับรองว่าชีวิตการทำงานจะเบาลงกว่าที่เคย หนึ่ง หายใจลึกๆ อย่างมีสติ หลายครั้งเราเครียดเราไม่ทันรู้ตัวว่าลมหายใจของเราสั้นและถี่ การหายใจแบบนี้ทำให้สมองขาดออกซิเจน และร่างกายเข้าสู่โหมดตึงเครียดโดยอัตโนมัติ วิธีแก้คือ หยุดสักครู่แล้วหายใจเข้าออกลึกๆ อย่างตั้งใจ สามถึงห้า ครั้ง หายใจเข้าลึกๆ จนรู้สึกว่าท้องพองขึ้น แล้วค่อยๆ ผ่อนลมออกช้าๆ วิธีนี้เหมือนการรีเซ็ตระบบประสาท ช่วยให้หัวใจเต้นช้าลง สมองได้รับออกซิเจนเพิ่มขึ้น และเราจะเริ่มสงบขึ้นทันที ผมแนะนำว่าเวลางานเริ่มกดดัน หรือมีประชุมที่ต้องเจอคำถามยากๆ ให้แอบใช้วิธีนี้สักครู่ มันจะช่วยให้เราตอบสนองด้วยสติมากกว่าด้วยอารมณ์ สอง จัดลำดับความสำคัญของงาน หลายคนเครียดไม่ใช่เพราะงานยาก แต่เพราะงานเยอะและไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ลองหยิบกระดาษหนึ่งใบมาเขียนงานทั้งหมดออกมา จากนั้นใช้หลักง่ายๆ ที่เรียกว่า Eisenhower Matrix คือ งานที่ด่วนและสำคัญทำทันที งานที่สำคัญแต่ไม่ด่วน วางแผนทำ งานที่ด่วนแต่ไม่สำคัญ มอบหมายได้ งานที่ไม่ด่วนและไม่สำคัญ ตัดออกไป แค่เราเห็นงานเป็น list เรียงลำดับ ก็เหมือนยกภูเขาออกจากอก ไม่ต้องกังวลว่าจะลืมงานไหน และสมองก็โฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ สาม ฝึกพักใจระหว่างวัน ร่างกายมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงโดยไม่พัก การบังคับตัวเองให้นั่งติดโต๊ะทั้งวัน ยิ่งทำให้สมองเหนื่อยง่าย และเกิดความเครียดสะสม ผมอยากให้คุณลองใช้วิธี เก้า สิบ ยี่สิบ ก็คือทำงานจริงจัง เก้าสิบ นาที แล้วพัก ยี่สิบ นาที แต่ถ้า ยี่สิบ นาทีดูนานเกินไป อาจจะพักแค่ ห้า นาที เดินไปดื่มน้ำ ยืดเส้นยืดสาย หรือมองออกไปที่ต้นไม้สีเขียวๆข้างนอกบ้าง สมองของเราจะได้ refresh และกลับมามีสมาธิใหม่ ลองคิดง่ายๆครับ มือถือยังต้องชาร์จแบต แล้วทำไมสมองเราจะไม่ต้องพักบ้าง ห้า ใช้พลังของการฟังเพลง ดนตรีเป็นยารักษาใจชั้นดี เพลงบรรเลงจังหวะช้าๆ สามารถช่วยให้คลื่นสมองผ่อนคลาย ลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้จริง หลายบริษัทในต่างประเทศ อนุญาตให้พนักงานใส่หูฟังฟังเพลงระหว่างทำงาน เพราะมันช่วยเพิ่มทั้งสมาธิและความสุข ถ้างานที่ทำไม่ต้องใช้การคุยโทรศัพท์ หรือการโต้ตอบตลอดเวลา ลองเปิดเพลงบรรเลงเบาๆ หรือเสียงธรรมชาติ เช่นเสียงฝน เสียงลำธาร มันจะเหมือนเรามีกรอบกันความเครียดรอบตัว หก ฝึกสติในงานประจำวัน สติไม่จำเป็นต้องหมายถึงการนั่งสมาธิเสมอไป แต่คือการรู้ตัวในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ เช่น ตอนคุณกำลังพิมพ์งาน ลองโฟกัสไปที่เสียงแป้นพิมพ์ สัมผัสปลายนิ้ว หรือเวลาคุณกำลังดื่มกาแฟ ลองสังเกตกลิ่น รสชาติ และความร้อนของแก้วกาแฟ วิธีการเล็กๆแบบนี้จะช่วยให้ใจเราจดจ่อกับปัจจุบัน แทนที่จะปล่อยให้มันล่องลอยไปกับความกังวลในอนาคต เจ็ด ปรับมุมมองต่อปัญหา ความเครียดจำนวนมากไม่ได้มาจากปัญหาจริง แต่มาจากการขยายปัญหาให้ใหญ่ขึ้น เช่น งานยังไม่เสร็จ เราอาจคิดไปเองว่าหัวหน้าต้องโกรธแน่ๆ เพื่อนร่วมงานคงไม่พอใจ แต่ความจริงเหตุการณ์เหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้น เราแค่สมมุติไปก่อนเอง เวลามีปัญหาลองถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วมันแย่ขนาดนั้นไหม หรืออีกหนึ่งปีข้างหน้า เรื่องนี้ยังสำคัญกับเราอยู่หรือเปล่า คำถามเล็กๆ แบบนี้ช่วยให้เรามองเห็นภาพใหญ่ และเลิกจมอยู่กับความคิดเกินจริง แปด จัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย สิ่งแวดล้อมส่งผลต่ออารมณ์โดยตรง โต๊ะทำงานที่รกเหมือนสนามรบ มักทำให้สมองรู้สึกสับสนโดยไม่รู้ตัว ลองจัดโต๊ะใหม่ เก็บเอกสารเข้าลิ้นชัก เหลือเฉพาะสิ่งจำเป็นไว้บนโต๊ะ อาจจะวางต้นไม้เล็กๆ หรือรูปถ่ายที่ทำให้คุณยิ้มได้ การมองโต๊ะโล่งๆ จะทำให้คุณรู้สึกโปร่งใจขึ้นมากกว่าที่คิด เก้า สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานอย่างเปิดใจ ปัญหามากมายในที่ทำงานไม่ได้เกิดจากงาน แต่เกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน เราอาจจะเก็บความไม่พอใจไว้ จนกลายเป็นความเครียดสะสม ลองเปิดใจคุยอย่างตรงไปตรงมา แต่ใช้คำพูดที่นุ่มนวล เช่น ตอนนี้ฉันรู้สึกกังวล เพราะกลัวว่างานจะไม่ทัน แทนที่จะพูดว่า เพราะคุณไม่ช่วยเลย งานถึงไม่เสร็จ การเปลี่ยนมุมพูดจากการโทษ เป็นการเล่าความรู้สึกของตัวเอง จะช่วยให้บรรยากาศการทำงานผ่อนคลาย และแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น สิบ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง อย่าลืมว่าสุขภาพกายกับสุขภาพใจเชื่อมโยงกัน ถ้าคุณนอนดึก กินอาหารไม่เป็นเวลา หรือไม่ออกกำลังกายเลย ร่างกายก็จะอ่อนแอ และความเครียดจะทวีคูณขึ้นทันที การนอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง กินอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเพียงพอ และขยับร่างกายทุกวัน แม้เพียงวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณรับมือกับความกดดันได้ดีขึ้น สิบ ปล่อยวางและรู้จักขอบเขต สุดท้ายสำคัญมาก งานคือแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เรามักเครียดเพราะเอางานกลับมาคิดไม่จบแม้หมดเวลาแล้ว ลองกำหนดขอบเขตชัดเจนว่า เวลางานคือทำเต็มที่ แต่พอถึงเวลาพักเราจะไม่แตะงานอีก หลังเลิกงานให้เวลากับครอบครัว เพื่อน หรือกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุข ปล่อยให้สมองได้พักจากเรื่องงานจริง ๆ การวางขอบเขตแบบนี้ทำให้เรามีสมดุลชีวิต และไม่ถูกความเครียดดูดพลังจนหมด ความเครียดในที่ทำงานเป็นสิ่งที่เราห้ามไม่ได้ แต่เราสามารถจัดการมันได้ด้วยสติ ทั้ง สิบ วิธีที่เล่ามานี้ไม่ใช่ทฤษฎีไกลตัว แต่เป็นสิ่งเล็กๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันที ลองเลือกสัก สองถึงสาม วิธีที่เหมาะกับคุณ แล้วฝึกทำอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมา แล้วพบว่า ความเครียดไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัว แต่มันเป็นเพื่อนที่คอยบอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น